สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณ 2ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ประกาศพระราชทานยศข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหารชั้นสัญญาบัตร โดยพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานยศข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหาร อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 15 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 ประกอบมาตรา 4 และมาตรา 9 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการในพระองค์ พ.ศ. 2560 มาตรา 10 มาตรา 13 และมาตรา 15 แห่งพระราชกฤษฎีกาจัดระเบียบราชการและการบริหารงานบุคคลของราชการในพระองค์ พ.ศ. 2560 และมาตรา 5 แห่งพระราชบัญญัติยศทหารพุทธศักราช 2479 จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานยศข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหารชั้นสัญญาบัตรจำนวน 8 นาย จ่าสิบเอกประสงค์บุญจงเป็นร้อยตรีจ่าสิบเอกหญิงสงัดใยอ่อนเป็นร้อยตรีหญิง จ่าสิบเอกหญิงศิรประภาคำหอมรื่นเป็นร้อยตรีหญิงจ่าสิบเอกหญิงอาภารัตน์บุญเกิดเป็นร้อยตรีหญิง จ่าสิบเอกหญิงปิ่นประภัยกระวีพันธ์เป็นร้อยตรีหญิง จ่าสิบเอกหญิงสุจิตราลาภชุ่มศรีเป็นร้อยตรีหญิง จ่าสิบเอกหญิงมั่นธนินเย็นใจเป็นร้อยตรีหญิง จ่าสิบเอกหญิงจุธารัตน์เพชรโสมเป็นร้อยตรีหญิง ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 11 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 ประกาศณวันที่ 13 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 เป็นปีที่ 9 ในรัชกาลปัจจุบัน